ใครอยากมีบ้านมางานนี้ครับผมและใครที่อยากได้อีบุ๊กแบบนี้ครับดูสิครับมีบริษัทรับสร้างบ้านมากมายเลยมีแบบแปลนมีรูปแบบให้ดูด้วยว้าวใครที่อยากได้แบบนี้แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยครับ ครับผมคลิปนี้ไม่ได้รับค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะครับแต่ที่มาทำคลิปบอกเพื่อนๆไว้ก็เนื่องจากมีเพื่อนๆหลายคนนะครับมาคอมเมนต์บอกว่าถ้ามีงานเกี่ยวกับบ้านให้มาแจ้งข่าวล่วงหน้าหน่อยเพื่อจะได้เดินทางไปดูนะครับผมก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังเนื่องจากในช่อง HOUSE STUDIO ของเรามีรายการที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวที่อัปเดตข่าวคราวที่ทันสมัยต่างๆนานาแล้วก็มีรายการหนึ่งนะครับเกี่ยวกับบ้านซึ่งผมนำเสนอในบ้านป้ายแดงนะครับและงานที่ผมจะเอามาฝากเพื่อนๆสำหรับคนที่อยากสร้างบ้านนั่นก็คืองานรับสร้างบ้านโฟกัส 2021 นะครับจัดขึ้นวันที่ 10-14 มีนาคม 2564 นะครับที่ Impact Hall 6 เมืองทองธานีนะครับใครที่อยากมีบ้านมางานนี้ไม่พลาดแน่นอนครับเพราะว่ารวมบริษัทรับสร้างบ้านไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับราคาตั้งแต่ 1 ล้านถึง 100 ล้านโอ้โหผมจะไปดูไอ้100 ล้านนี่แหละสำหรับการลงทะเบียนนะครับที่จะได้รับอีบุ๊กอย่างที่ผมเปิดให้ดูไว้ในตอนต้นคลิปนะครับก็สามารถลงทะเบียนที่ลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับหรือใครที่เปิดดูคลิปนี้ด้วยคอมพิวเตอร์ก็หยิบมือถือมาสแกนแล้วก็เข้าไลน์ไปได้เลยครับก็จะมีลิงก์เข้าไปในไลน์ของผู้จัดงานนะครับแล้วก็จะมีคลิกให้ลงทะเบียนพอลงทะเบียนเสร็จก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดสำหรับอีบุ๊กดังกล่าวนะครับตอนกรอกข้อมูลว่ารู้ข่าวคราวมาจากไหนก็กรอกข้อมูลช่องผมไปเลยครับเพื่อเขาจะได้มาสปอนเซอร์ช่องของเราบ้างนะขอบคุณครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม